โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับสองตัวล่างนะครับ ใช้สองสูตรเท่านั้นนะครับ ได้ตัวเลขมาทั้งหมดหกชุดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะทยอยลงหวยไทยให้เรื่อยนะครับทุกคน ก็เมื่อวานนะครับก็หวยลาวพัฒนานะครับ มีใครได้บ้างครับผมหวยลาวพัฒนา ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่างวดเนี้ยผมมั่นใจนะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ วันพุธ วันที่สองที่ออกไปนะครับ ผลรางวัลออกก็นี่นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ผมเน้นละ เก้าศูนย์ครับ นะครับเข้าเก้าศูนย์ตัวเน้นแล้วก็ฟันไปที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับ ถ้าใครตามแนวทางผมก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน หวย ออมสินไทยนะครับที่ออกไปเมื่อล่าสุดนี้นะครับ ก็ ผมให้เน้นไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกสองหนึ่งเจ็ดก็มาสองตัวบนเน้นๆเลยนะครับหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฟัน เลขวิ่งรูดบนล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ วิ่งรูดหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวหวยลาวพัฒนาพรุ่งนี้วันศุกร์วันที่สี่นะครับ ผมก็จะลงให้แนวทางงวดนี้ก็มั่นใจเช่นเคยครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป นะครับทีเด็ดสองตัวล่างนะครับ ใช้หลักสิบหนึ่งสูตร แล้วก็สูตรที่สองเป็นสูตรวิ่งล่างแบบสามตำแหน่งนะครับ โอเค สูตรที่หนึ่งนะครับ ปากกาสีน้ำเงินนะครับ หลักสิบนะครับ ปักหลักที่หลักสิบ ตัวเลขเดินสองตำแหน่งนะครับ สูตรที่สอง ปากกาสีแดงนะครับ ตัวเลขเดินสามตำแหน่งนะครับ สูตรที่สองนี่เป็นสูตรเอ่อวิ่ง วิ่ง สิบหน่วยล่างนะครับ เพราะฉะนั้น หมายความว่าไปได้ทั้งสิบได้ทั้งหน่วยนะครับ ไม่มีตำแหน่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้แป๊บหนึ่งเริ่มเปลี่ยน สิบหน่วยใช่ไหม โอเคสิบหน่วยฮะ โอเค ก็จะได้ตามนี้อ่าโอเค ก็ก่อนอื่นครับ เช่นเคยนะครับ คำนวณสถิติย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดนะครับ มาดูว่า ตัวเลขที่ได้มานะครับ ได้มายังไงนะครับ โอเค ก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ ปากกาสีน้ำเงินนะครับ ห้า บวกศูนย์ บวกหก บวกสอง นะครับ บวกศูนย์สองครั้ง ตามด้วยบวกเจ็ด คงที่นะครับ เขียนตัวเลขมาก็จะเป็น ห้า บวกศูนย์ บวกหก บวกสอง บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกเจ็ด คงที่ นะครับ คำนวณตัวเลขนะครับ ออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็คือศูนย์ บวกไปหนึ่งแต้มเป็นหนึ่ง นะครับ ก็ได้ตัวเลขออกมา ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ ต่อมานะครับ สูตรที่สอง ปากกาสีแดงนะครับ สูตรนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะใช้ตัวเลขเยอะ หนึ่ง บวกกันสองครั้ง บวกหก บวกเก้า บวกห้า สองครั้ง บวกหก เอ่อ บวกสองครับ โทษที บวกหนึ่ง บวกสาม สองครั้ง บวกสี่ บวกเจ็ด สองครั้ง บวกหก สองครั้ง และบวกหนึ่ง คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหก บวกเก้า บวกห้า สองครั้ง บวกสอง บวกหนึ่ง เอ่อ บวกสาม สองครั้ง บวกสี่ บวกเจ็ด สองครั้ง บวกหก สองครั้ง บวกหนึ่ง คงที่ นะครับ คำนวณตัวเลขมาได้เท่ากับ หกสิบเจ็ด ก็คือ เจ็ด บวกไป สองแต้มเป็น เก้า บวกไป สองแต้ม เป็น หนึ่ง นะครับ ได้ตัวเลขออกมา เจ็ด เก้า หนึ่ง นะครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ โอเค ทีนี้ ต่อไปก็มาดูงวดล่าสุดนะครับ วันที่ สิบหก เดือนสิงหากันเลยนะครับ ก็ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็คือสูตรเดิมนะครับ สี่ บวกสาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหก สองครั้ง ตามด้วยบวกเจ็ดคงที่นะครับ สี่ บวกสาม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหก สองครั้ง บวกเจ็ดคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า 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 นะครับ ก็คือ เก้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม เป็นหนึ่ง ได้ตัวเลขออกมา เอ่อ โทษทีครับ เอาใหม่นะ ยี่สิบเก้า ก็คือ เก้า บวกไปหนึ่งแต้มก็เป็นศูนย์ ได้ตัวเลขออกมาสองตัวก็คือ เก้า ศูนย์ นะครับ เก้า ศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่สอง นะครับ ปากกาสีแดงนะครับ สองบวกกันสองครั้ง บวกหก บวกศูนย์ บวกสี่สองครั้ง บวกหนึ่ง บวกแปด บวกเจ็ด บวกแปด บวกสาม บวกศูนย์สองครั้ง และบวกหนึ่งคงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็น สองบวกกันสองครั้ง บวกหก บวกศูนย์ บวกสี่สองครั้ง บวกหนึ่ง บวกแปด บวกเจ็ดสองครั้ง บวกแปด บวกสามสองครั้ง บวกศูนย์สองครั้ง และบวกหนึ่งคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สี่สิบหก นะครับ ก็คือหก นะครับ หก เพิ่มไปสองแต้มเป็นแปด เพิ่มไปสองแต้มเป็นศูนย์ ได้หกแปดศูนย์ ก็ตรงนี้นะครับ หกแปดศูนย์ นะครับ โอเค <coughs> ทีนี้ก็ เอามาลำดับต่อไปก็เอามาจับคู่กันนะครับ เอามาจับคู่กันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอ่อเริ่มจากงวดนี้นะครับ เก้าเก้า นะครับ ก็สูตรที่หนึ่งแน่นอนครับ ชื่อมันก็บอกตัวแล้วว่าหลักสิบนะครับ สูตรที่สองหลักสิบและหลักหน่วยไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย ทีนี้มาดูข้อสังเกตนะครับ ก็เอาสองสูตรมาชนกันใช่ไหมครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันได้เก้าศูนย์ใช่ไหมครับ สูตรที่สองงวดนี้มันได้เจ็ดแปดเก้าก็จะเห็นได้ว่าเลขเก้ามันชนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยจับไว้เก้าเป็นตัวเด่น เลขเก้าเป็นตัวเด่นนะครับ ก็จะเป็น เก้าเก้า นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เลขออกมาทั้งหมดหกชุดนะครับ ครับ ผมจะทำให้ดูแค่งวดเดียว งวดเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธี สังเกตการเดินตัวเลขนะครับ นะฮะ โอเค งวดแรกก็มาที่ ศูนย์เก้า นะครับ เออ โทษทีครับ มาที่ เก้าเก้า นะครับ มาที่ เก้าเก้า นะฮะ นะฮะ ต่อมานะครับ ก็ มาที่ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ตัวเน้นนะครับ ไอ้ที่ผมทำตัวใหญ่เนี่ยก็คือตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ ส่วนเป็นอย่างนี้เนี่ยที่ไม่มีตัวใหญ่เนี่ยก็คือไม่มีตัวเน้นนะครับ โอเค จะได้เข้าเข้าใจกันนะครับ ต่อมาผลวันออก หกห้า นะครับ ก็มาที่ หกห้า นะครับ ต่อมาผลวันออก เก้าเก้า ก็มา เก้าเก้า นะครับ ต่อมา ผลวันออก ศูนย์เก้า นะครับ ก็มาที่ ศูนย์เก้า นะครับ ต่อมาผลวันออก สามศูนย์ นะครับ งวดนี้ไม่มีตัวเด่นนะครับ ก็มาที่ สามศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับ หนึ่งหก วันนี้ก็ไม่มีตัวเด่นนะครับ ได้ หนึ่งหก นะครับ ต่อมา ออกผลออก หกสอง นะครับ ก็เข้าตัวเด่น หกสอง นะครับ ต่อมางวดที่เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่กี่วันนี้ก็คือ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ เจาะได้ตัวเน้น หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทีนี้ มาดูนะครับ งวดล่าสุดของวันที่ สิบหก นะครับ ที่จะถึงนี้ นะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ อืม โอเค ไม่เป็นไร นะครับ โอเค โอเค อ่ะโอเค มาดูนะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับ ที่คำนวณมาหลักสิบเนี่ยได้เก้าศูนย์ นะครับ หลัก วิ่ง สิบหน่วย ได้ หก แปดศูนย์นะครับ ก็ สังเกตเห็นไหมครับว่าสองศูนย์เนี่ยมันชนกันที่เลขศูนย์นะครับชนกันที่เลขศูนย์ นะ ชนกันที่เลขศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้จับศูนย์เนี่ยเป็นตัวเน้นเลยนะครับ ตัวเน้นนะครับจับคู่ก็จะเป็นเก้าศูนย์ นะครับ ครับตัวเน้นนะครับ จะได้เก้าศูนย์ ส่วนรองลงมาก็จะเป็นเก้าหก ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์นะครับได้ทั้งหมดหกชุดนะครับ ทีนี้ ให้ทุกคนเนี่ยมาสังเกตที่งวด เอ่องวดนี้นะครับเก้าเอ่อศูนย์เก้าเนี่ย งวดนี้นะเดี๋ยวผมทำปากกาไว้ให้ ปากกาสีแดงไว้ตรงนี้นะครับ ตรงขอบสีแดงๆนี้นะครับ นะครับ สังเกตยังไงนะครับจะเห็นไหมครับว่าไอ้สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันคำนวณได้เก้าศูนย์ งวดนี้มันก็ก็ก็คำนวณได้เก้าศูนย์นะครับ เหมือนกันนะครับ สูตรที่สองคำนวณได้หกแปดศูนย์ งวดนี้ก็คำนวณได้หกแปดศูนย์ นะครับ ชนเด่นออกมาก็ตัวเลขก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ งวดนั้นมันออกศูนย์เก้าใช่ไหมครับ แต่งวดนี้มันชนเด่นได้เก้าศูนย์นะครับจะมาไหม เก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเน้นนะครับตัวนี้ ตัวรองก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเก้าหก ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สี่ สี่ชุดนะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมาตามนี้นะครับ ครับ โอเค ครับสูตรนี้นะครับ ถ้าใครชอบตัวเดียวนะครับเน้นๆก็ตรงนี้ไปนะครับส่วนถ้าใคร ชอบทั้งหมดเลยก็ยกเซตตรงนี้ไปเลยนะครับนะ สองตัวล่างนะครับ ก็ <coughs> เป็นสูตรที่เดินดีนะครับแล้วก็เดินยาวนะครับสูตรนี้นะฮะ ถ้าชอบสูตรนี้ก็ลองนำนะครับไปพิจารณาดูก็ได้นะครับว่าชอบไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับเลขรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวหวยลาวก็จะลงให้ประมาณไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับหวยลาวพัฒนานะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีข้อมูลที่นำมาเสนอประมาณเท่านี้นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ